ราชวงศ์ญี่ปุ่น เจ้าหญิงฮิซาโกะ พระชายาในเจ้าชายโนริฮิโตะ เจ้าหญิงฮิซาโกะ หรือพระนามเดิม ฮิซาโกะ ทตโตริ เป็นพระชายาในเจ้าชายโนริฮิโตะ ทากามาโดะ โนะมิยะ และเป็นพระสุณิสาในเจ้าชายทากาฮิโตะ มิกาซะโนะมิยะ เจ้าหญิงฮิซาโกะเป็นธิดาคนโตของชิเกจิโระ ทตโตริ นักอุตสาหกรรม กับฟูมิโกะ ขณะยังทรงพระเยาว์ได้เสด็จไปประทับณประเทศอังกฤษ เนื่องจากกิจการของพระชนก ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตรัสภาษาอังกฤษได้ดีตั้งแต่ยังเยาว์ชันษา เจ้าหญิงฮิซาโกะทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขามนุษยวิทยาและโบราณคดี จากวิทยาลัยเกิร์ตัน มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ สหราชอาณาจักร เมื่อปีพ.ศ. 2518 เมื่อเสด็จกลับญี่ปุ่น ทรงงานในบริษัทแปลแห่งหนึ่ง แต่ไม่ช้านานนักก็เสด็จกลับอังกฤษเพื่อศึกษาคำศัพท์ทางกฎหมายที่อยู่ในพระราชบัญญัติ แล้วจึงเสด็จกลับประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งในพ.ศ. 2525 คราวนี้พระองค์ได้รับการว่าจ้างจากเจ้าชายทากาฮิโตะ มิกาซะโนะมิยะ เพื่อเป็นล่ามและผู้ช่วยสำหรับการประชุมเชิงวิชาการวัฒนธรรมเอเชียแอฟริกาเหนือ เจ้าหญิงฮิซาโกะทรงสำเร็จการศึกษาระดับปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาศิลปะจากมหาวิทยาลัยศิลปะโอซากะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2555 เจ้าหญิงฮิซาโกะพบกับเจ้าชายโนริฮิโตะ ทากามาโดะ โนะมิยะ ครั้งแรกในงานเลี้ยงรับรองของสถานเอกอัครราชทูตแคนาดาในโตเกียวเมื่อวันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2527 โดยเจ้าชายโนริฮิโตะทรงขอเจ้าหญิงฮิซาโกะเสกสมรสเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2527 ทางสำนักพระราชวังจึงได้ประกาศเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ว่าจะมีพระราชพิธีหมั้นภายในปีดังกล่าว โดยพระราชพิธีหมั้นถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กันยายน ส่วนพระราชพิธีเสกสมรสนั้นถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมในปีนั้น ทั้งสองมีพระธิดาด้วยกัน 3 พระองค์ คือ เจ้าหญิงสึงูโกะ เจ้าหญิงโนริโกะ และเจ้าหญิงอายาโกะ กระทั่งชีวิตรักของพระองค์มาสิ้นสุดณวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ.
2545 เมื่อเจ้าชายโนริฮิโตะ พระสวามี สิ้นพระชนม์จากพระอาการพระหทัยพิการขณะทรงเล่นสควอช ขณะมีพระชนมายุเพียง 48 พรรษา